เราลงแม็ก RPF1 ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ยางใหม่ๆใส่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ รถสภาพป้ายแดงดูสิคะ นี่เลยนะม่านบังแดดมีกระจกในตัวนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ควบคุมหน้าจอได้เลย เป็นจอ touchscreen นะคะ มีช่องเสียบสาย USB และก็ AUX มาให้ด้วยนะจ๊ะ ออกรถจบเพียง 999 บาทเท่านั้น มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีร้านครัวซองนะคะสวยๆ พร้อมเช็คอินให้แล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยู่ไกล ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกหรือตะวันตกนะจ๊ะ จะบอกว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ ออกรถกันง่ายๆ แบบนี้เพียงแค่เตรียมเอกสารไว้รอค่ะ และที่เหลือเราจัดการให้หมดเลยนะคะ ออกรถจบเพียง 999 บาทเท่านั้น วันนี้ค่ะ พามาดูรถอีโคคาร์เครื่อง 1,200 ซีซีอีก 1 คันนะคะ ยอดนิยมจากค่าย Mitsubishi คันนี้เป็นเจ้า Attrage GLX นะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีเกียร์ออโต้ปี 2019 นะจ๊ะ เป็นรถ 4 ประตูยอดนิยมเลยนะคะ คันนี้ออปชั่นเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันทุกจุดนะ แต่อีกนิดนึงนะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถปี 2019 แต่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้น โอเคนะคะ และสำหรับใครที่มีรายได้นะคะ 12,000 ขึ้นไปมีไหมคะ มีไหมเอ่ย มีรายได้ 12,000 ขึ้นไปนะคะ คันนี้จะบอกว่าออกคนเดียวได้นะคะ ผ่อนสบายๆที่ 5,946 บาท สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยปะเดี๋ยวพลอยพาดูกันทุกจุดเลยนะจ๊ะ โอเค คันนี้นะคะเป็นรถสีเทาดำนะจ๊ะ สีเทาตามหน้าเล่ม ไฟหน้าใส่กิ้งนะคะ ด้านล่างรอบไฟตัดหมอกก็จะมีไฟ daytime running light ให้ด้วยนะ นี่เป็น LED เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำค่ะ ด้านข้างค่ะ นี่ เราลงแม็ก RPF1 ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ยางใหม่ๆใส่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ด้านข้างกระจกคันนี้เป็นปรับพับไฟฟ้าค่ะ กันสาดมาพร้อมนะคะ Used for Attrage ตรงรุ่นจ้า นี่เลยนะคะ มือจับนะคะเป็นโครเมียม Used for Attrage ตรงรุ่นเช่นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันที่มุมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะของคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ 4 ประตูนะคะ นี่ทรงแบบว่ามนๆสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะมีเสาอากาศแบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ อยากไปดูไหมเดี๋ยวภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูโอเคนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารของเขานะคะ ก็นี่เลยให้ดูนะคะ ก็จะมีออปชันนะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ มา นั่งกันนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เลยนะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 โล 80,000 โลทุกคนนะคะ ใครได้ไปนี่คือแบบเหมือนได้ป้ายแดง รถสภาพป้ายแดงดูสิคะ นี่เลยนะม่านบังแดดมีกระจกในตัวนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไฟหน้าเก๋งนะคะ ติดพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับโหมดต่างๆ ควบคุมหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ปรับฟังก์ชันซ้ายและขวาได้เลยนะจ๊ะ มี speaker นะคะ รับสายวางสายได้หมดนะคะ เพิ่มความสนุกนะคะ และความสะดวกสบายในการขับรถเพิ่มยิ่งขึ้นไปค่ะ มีกระจกของเขานะคะ ก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคนะคะ จอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ มีช่องเสียบสาย USB และก็ AUX มาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นจอศูนย์เดิมนะคะของ Mitsubishi Motors ตรงรุ่นเลยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องแอร์แนวนอนแบบนี้ด้านข้างเป็นช่องแอร์แบบ หมุนได้นะคะ 360 องศา โอเคนะคะ ด้านในเรามี book service นะคะ มาให้ด้วยนะจ๊ะ พร้อมกับ นี่ ใบนะคะที่เรียกว่ายังไงอะ นี่ค่ะ การตรวจเช็คการเช็คระยะนะคะ ประวัติการเช็คระยะมีมาตลอดเลยทุกคนนะคะ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะ ออกรถกับเรานะคะ เรามีเช็คระยะให้ฟรีถึง 2 ครั้งด้วยสบายใจเลยนะจ๊ะ ภาษีพรบ ต่อให้นะคะ ต่อให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ด้านหลังเบาะของเราค่ะ แล้วก็เบาะทุกที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นลายเดียวกันชุดเดียวกันนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า ด้านหลังมีที่พักแขนด้วยนะจ๊ะ ถ้าต้องการที่นั่งเพิ่มเติมก็พับขึ้นไปได้เลย โอเคนะคะ ตรงนี้มีที่พักแขนเล็กๆให้ด้วย นะจ๊ะ เกียร์ออโต้ขับสบายสบาย มีที่วางแก้วถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เข้ามาแล้วนะคะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งที่อยากจะมาช่วยกันในช่วงที่น้ำมันขึ้นลงแบบนี้นะคะ แต่ว่าค่างวดเราผ่อนสบายๆตลอดสัญญาที่ 5,946 บาท สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะจ๊ะ เจ้า Attrage GLX คันนี้นะคะ เป็นรถเครื่อง Eco Car นะคะ 1,200 นะคะ ราคาพิเศษเพียง 359,000 บาทนะจ๊ะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครที่พร้อมแล้วเตรียมเอกสารไว้รอเลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์ให้ไปด้วยจ้า สวัสดีจ้า